บทที่ 22 ยาผีบอก คืนนั้นพระเจริญนอนปวดท้องทั้งคืน แม้ได้พยายามกำหนดปวดหนอปวดหนอแล้ว แต่ก็ไม่ทำให้ทุกขเวทนาที่ได้รับคลายจางลง ทั้งนี้เพราะกรรมที่ทำไว้กับไก่ 21 ตัวนั้นหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่จะสามารถข่มเวทนาได้ เณรตุ้ย คงต้องเหนื่อยล้ากับการเดินทาง จึงนอนหลับสนิทไม่รู้สึกรู้สาอยู่บนเตียงเล็กๆที่มีไว้สำหรับคนเฝ้าไข้นอน เวลา 6 โมงเช้าพยาบาลเข้ามาวัดไข้โดยนำปลอดอันเล็กๆมาให้ท่านอม บุรุษพยาบาลจับชีพจรท่านพลางก้มดูนาฬิกาข้อมือ เพื่อจะได้รู้ว่าหัวใจท่านเต้นกี่ครั้งต่อนาที ได้ยินหมอว่าผ่าตัดวันนี้ใช่ไหม บุรุษพยาบาลถามนางพยาบาลด้วยเสียงที่ค่อนข้างเบา ถูกแล้ว กำหนดเข้าห้องผ่าตัด 9 โมงเช้า พยาบาลสาวตอบ จากนั้นทั้งพยาบาลและบุรุษพยาบาล ก็ออกจากห้องเพื่อไปดูแลคนไข้รายอื่นๆต่อไป เห็นคนทั้งสองออกไปแล้วพระเจริญจึงลุกขึ้นนั่ง ท่านต้องหนีออกจากที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เรื่องอะไร เราจะมาตายที่นี่ กลับไปตายที่วัดดีกว่า อย่างน้อยญาติโยมเขาก็จะได้เห็นหน้าเราบ้าง ท่านคิดแล้วก็ปลุกเณรตุ้ยให้ตื่น มีอะไรหรือครับหลวงพ่อ เณรตุ้ยลุกขึ้นนั่ง แล้วจึงถาม กลับวัดกันเถอะ เมื่อวานหมอเขาคุยกับลูกศิษย์ว่าฉันไม่รอดแน่ ญาติโยมจะไม่เห็นหน้าฉันแล้ว ก็จะขอกลับไปตายที่วัด ท่านบอกสามเณรวัย 19 ผมว่าอย่ากลับเลยครับ อาจจะไม่มีอะไรร้ายแรงอย่างที่เขาพูดก็ได้ ผมเชื่อ เหมือนที่โยมหล่อเชื่อว่าหลวงพ่อเป็นคนมีบุญญาธิการ คงไม่มรณภาพง่ายๆหรอกครับ คนเป็นเณรพูดให้กำลังใจ นี่ เธออย่ามาทำเก่งกว่าหมอหน่อยเลย หมอเขาดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่า ไส้ฉันเน่าไปตั้งหลายฟุต ยังไงยังไงก็ไม่รอดแน่ เธอพาฉันกลับวัดเดี๋ยวนี้แหละ สมภารสั่งลูกวัด รอโยมหล่อมารับดีไหมครับ ผมว่าสายๆคงมาถึง เณรตุ้ยออกความเห็น นายหล่อกลับไปเมื่อวาน บอกว่าวันนี้จะพาแม่ประยงมาเยี่ยมไข้ ถ้ารอให้ถึงเวลานั้น หมอเขาก็ผ่าตัดเสร็จ แล้วฉันก็ตายไปเรียบร้อยแล้ว แต่ฉันอยากกลับไปให้ญาติโยมเขาเห็นหน้าก่อนตาย เข้าใจหรือยัง เอาละ ถ้าเธอไม่พาฉันไปคนเดียวก็ได้ พูดพลาง หย่อนเท้าลงข้างเตียงเพื่อจะลง เณรตุ้ยรีบเข้าไปประคองท่านมานั่งที่เตียงของตน เมื่อเห็นว่าไม่อาจทัดทานท่านไว้ได้ สามเณรวัย19จึงต้องพาสมภารกลับ พยาบาลและผู้ช่วยกำลังสารวนอยู่กับคนไข้รายอื่นๆจึงไม่ทันได้สังเกตบรรพชิตสองรูปที่เดินลัดเลาะลงจากตึกไป ถึงเวลาผ่าตัดแหละจึงได้รู้ว่าคนไข้หนีกลับไปแล้ว ความที่อยากกลับวัด ทำให้พระเจริญลืมความเจ็บปวดที่ทำให้ท่านทุกข์ทรมานอยู่ในขณะนั้น รีบพาเณรหลบออกมาจนได้ พระกับเณรพากันมาถึงท่าน้ำ จึงโดยสารเรือข้ามฟากมาลงที่ท่าพระจันทร์ แล้วเรียกรถตุกๆให้พาไปส่ง ที่ท่าเตียน ทันเวลาเรือพงประจักษ์ออกจากท่าพอดี ขณะนั่งเรือสมภารวัย30เศษต้องเผชิญกับทุกขเวทนาอีก พยายามปลอบใจตนเองว่า เออน่าพอกลับไปให้ญาติโยมเขาเห็นแล้ว ข้าก็ขอลาตายละ ไม่ยอมให้เองมาทรมานข้าอย่างนี้อีกหรอก เมื่อสมภารวัดป่ามะม่วงกลับถึงวัด นายหล่อกับแม่ประยงมารออยู่ที่กุฏิแล้ว แหม หลวงพี่ไม่น่าทำอย่างนี้เลย ผมถูกหมอเขาต่อว่าแทบแย่ นี่เขาก็ให้ผมมารับกลับไปโรงพยาบาลอีก หลวงพี่ขึ้นรถกลับเถอะครับ คนเป็นคฤหัสถ์บงการ ข้าไม่ไป ข้าจะขอตายที่วัด เองอย่ามาบังคับข้าเสียให้ยากเลย จ้างก็ไม่ทำตาม ต่อให้พระอินทร์ตัวเขียวๆมาสั่งข้าก็ไม่ไปสมภารปฏิเสธเสียงดังฟังชัด หลวงพี่ไปเถิดเจ้าค่ะ อย่าให้หมอเขาต้องผิดหวังเลย ได้ยินว่าโรคที่หลวงพี่เป็นน่ะประหลาดมหัศจรรย์มาก เขาบอกจะได้เอาไว้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนแพทย์ศึกษา แล้วหลวงพี่ก็จะมีชื่อเสียง แม่ประยงพูดบ้าง อาตมาไม่อยากมีชื่อเสียงหรอกนะโยม ยังไงยังไงอาตมาไม่ยอมไปโรงพยาบาลเด็ดขาด เอาละ อาตมาขึ้นไปพักผ่อนนะ ท่านไล่อคันตุกะทางอ้อม หลวงพี่ไม่ยอมไปจริงๆหรือหลวงพี่ไม่ยอมไปจริงๆหรือ นายหล่อถามเสียงอ่อนลง ไม่ไป เอ็งกลับไปทำงาน ทำการของเอ็งเถอะ ไว้ข้าตายค่อยมาช่วยทำศพ อาตมาต้องขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้ต้องลำบาก ประโยคหลังท่านพูดกับแม่ประยง จากนั้น จึงเดินอย่างเชื่องช้าขึ้นไปยังบนกุฏิชั้นบน โดยมีเณรตุ้ยเดินตามหลัง นายหล่อพาแม่ประยงกลับบ้านด้วยความผิดหวัง ใจหนึ่งก็นึกเป็นห่วงหลวงพี่ แต่อีกใจหนึ่งก็โกรธที่ท่านไม่ยอมไปโรงพยาบาล แต่ถึงอย่างไรเขาก็เชื่อมั่น ว่าท่านจะต้องไม่มรณภาพ ชดใช้กรรมหมดเมื่อไร เมื่อนั้นคงจะหายเป็นปกติ วันรุ่งขึ้น มหาเทียบมาที่วัดก็ทราบข่าวจากนายหล่อ แม้จะลาสิกขาบทมากกว่า20 ปี และมีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษา หัวหน้าศาลจังหวัดสิงห์บุรี แต่คนก็ยังเรียกกันว่ามหา เพราะจบเปรียญธรรม6ประโยคสมัยที่ยังเป็นบรรพชิต ได้ข่าวว่าท่านสมภารอาพาธ ผมเลยมาขอเยี่ยม อดีตมหาบอกเณรตุ้ย แท้จริงเขาตั้งใจจะมาปรุงยาให้ท่านฉัน เชิญข้างบนเลยโยมมหา หลวงพ่อท่านเพิ่งลงมาสรงน้ำ และขึ้นไปเมื่อสักครู่ ผมสงสารท่านเหลือเกิน แต่ก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร หมอเขาจะผ่าตัดให้เมื่อวาน ท่านก็ชิงหนีกลับวัดมาก่อน โยมหล่อมารับพากลับไปอีกท่านก็ไม่ยอมไป สมณเณรวัย19ฟ้องไกลๆไม่เป็นไรหรอกครับ ผมทราบเรื่องจากนายหล่อหมดแล้ว นี่ก็เตรียมเกลือป่นมาปรุงยาให้ท่าน รับรอง ฉันยาผมแล้วหายขาด เคยรักษามาหลายรายแล้ว งั้นก็ดีนะสิ รีบขึ้นไปหาท่านเดี๋ยวนี้เลย พูดจบจึงเดินนำบุรุษวัย50เศษขึ้นไปชั้นบน ท่านสมภารเป็นอย่างไรบ้างครับ มหาเทียบถามหลังจากทำความเคารพด้วยการกราบ3 ครั้งแล้ว ทรมานอย่างที่สุดเลยโยมมหา ปวดแสนจะปวด โรคกระเพาะยังไม่ทันจะหาย ก็มาเป็นโรคลำไส้อีก หมอเขาบอกว่าไส้เน่าไปหลายฟุตแล้ว ไม่รู้อะไรนักหนา ความวัวไม่ทันจะหายความควายเข้ามาแทรก คิดแล้วน่าน้อยใจในโชควาสนา อย่าน้อยใจเลยครับท่าน วันนี้ มหาเทียบมาปรุงยาให้ท่านฉัน รับรองว่าหาย นี่ผมเตรียมป่นเกลือมาเรียบร้อยแล้ว งั้นเหรอ จะปรุงยาอะไรให้อาตมาฉันล่ะ ยาเทวดาครับ แต่ว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน คิดว่าที่โรงครัวคงจะมีนะ เณรไปบอกแม่ชีให้เตรียมมาให้ผมหน่อย เขาบอกเณรตุ้ย มีอะไรบ้างล่ะโยมมหา มีหม้อดิน1ใบ ไข่ขาว5ฟอง ทุบใส่ชามมา เอาแต่ไข่ขาวนะ ไข่แดงไม่เอา2อย่างเท่านี้แหละ เณรช่วยไปเตรียมมาเดี๋ยวนี้เลย เณรตุ้ยหายไปครู่ใหญ่ๆก็กลับมาพร้อมสิ่งของที่มหาเทียบต้องการ แม่ชีเจียนเป็นคนจัดหาให้ ต้องไปทำพิธีปรุงในโบสถ์ ท่านไปไหวไหมครับ เขาถามภิกษุอาพาธ ไหวหรือไม่ไหวก็ต้องไปจนได้นั่นแหละ อาตมาไม่มีทางเลือกแล้วนี่ พระเจริญตอบพลางลุกขึ้นนั่งด้วยความลำบาก ต้องให้เณรช่วยพยุงไหมครับ หัวหน้าศาลวัยเกษียณถาม ไม่ต้องอาตมาใช้กรรมฐานเข้าช่วย ท่านกำหนดลุกหนอในใจ ขณะลุกขึ้นยืน แล้วจึงกำหนดยืนหนอ เมื่อก้าวเท้าเดินก็กำหนดอิริยาบถจริง ในขณะนั้น เข้ามาในโบสถ์แล้วมหาเทียบจึงบอกวิธีปรุงยา โดยให้พระเจริญหยิบเกลือป่นที่เขาเตรียมมา ท่านหยิบทีละหยิบมือนะครับ เวลาหยิบให้กลั้นใจบริกรรมว่าพุทธัง ปัจจขามิ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ หยิบที่สองก็กลั้นใจบริกรรมว่าธัมมังปัจจขามิ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ หยิบที่สามกลั้นใจ บริกรรมว่าสังฆังปัจจขามิ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ ภิกษุอาพาธทำตามคฤหัสถ์บอก เมื่อท่านหยิบเกลือใส่ลงในหม้อดินครบ3หยิบมือแล้ว มหาเทียบจึงยกหม้อขึ้นตั้งเตา ซึ่งเณรตุ้ยก่อไฟจนถ่านคุดีแล้ว จัดการสตุเกลือ จนบริสุทธิ์ จากนั้นจึงยกหม้อลงจากเตา นำไข่ขาว5ฟองใส่ลงไป คนให้เข้ากัน ขณะ คนเขาบริกรรมว่าพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ ทำเสร็จเขาจึงตักมา1ช้อนข้าว ส่งให้ภิกษุอาพาธ ฉันเลยนะครับ ผมเห็นต้องลามีธุระด่วน เขากราบ3 ครั้ง ท่าทางเร่งรีบ และลุกออกไปขึ้นรถจิ๊บขับออกประตูวัดไป สมภารวัย30 เศษฉันยาตามที่หัวหน้าศาลสั่ง พอยาตกถึงท้อง อาการปวดก็ทวีขึ้นสัก100 เท่า ถึงกับลงนอนดิ้นและสลบไป3 ชั่วโมง เณรตุ้ยเฝ้ารอให้สมภารฟื้น ฆ่าเวลาด้วยการเดินจงกรม และนั่งภาวนา ครบ3 ชั่วโมงสมภารจึงลืมตา และเรียกหาท่าน หลวงพ่อเป็นอย่างไรบ้างครับ ถามอย่างเป็นห่วง รู้สึกโล่งใจ ขอน้ำให้ฉันสักถ้วยสิ รอเดี๋ยวครับ ผมจะไปเอาที่กุฏิ พูดจบก็เดินกำหนดซ้ายขวา ซ้ายขวาอย่างเร็วๆไปยังกุฏิ ได้น้ำแล้วจึงเดินกลับมายังโบสถ์ พระเจริญกำหนดลุกหนอขณะลุกนั่ง รับถ้วยน้ำชาจากเณรแล้วดื่ม ไม่มีอาการปวดแสบปวดร้อนเหมือนเมื่อวันก่อน ท่านรู้ได้ทันทีว่ายาเทวดา สามารถรักษาโรคลำไส้เน่าให้หายได้ เอาละ ค่อยยังชั่วแล้ว ทีนี้จะปฏิบัติกรรมฐานใช้หนี้ไก่ละ ท่านบอกสามเณรวัย19หลวงพ่อจะเดินจงกรมไหมครับ เดินสิ จะเดิน1 ชั่วโมง นั่ง1 ชั่วโมง จากนั้นจะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ผมจะปฏิบัติเป็นเพื่อนนะครับ เผื่อหลวงพ่อเกิดเป็นลมเป็นแล้งไปจะได้ช่วยทัน รับรองฉันไม่เป็นอย่างที่เธอวิตกหรอก ฉันมั่นใจเช่นนั้น เอาละถึงอย่างไรก็ต้องขอบใจที่เป็นห่วง ฉันขอปฏิบัติคนเดียวเงียบๆ เธอไปทำความสะอาดกุฏิดีกว่า เมื่อสมภารสั่งมาอย่างนี้ คนเป็นลูกวัดจึงต้องปฏิบัติตาม สามเณรไปแล้ว สมภารวัย30 เศษจึงเริ่มเดินจงกรม เพิ่งตระหนักชัดในบัดนี้เองว่าการปฏิบัติของท่านยังไม่เข้าขั้น จึงไม่สามารถข่มทุกขเวทนาได้ ถึงกระนั้นท่านก็ได้เห็นอานิสงส์ของกรรมฐาน เพราะหากไม่เคยปฏิบัติมาก่อน ป่านนี้คงมอดม้วยมรณาชีวาวายแวบ เป็นปลาแปบปิ้งไปแล้ว 2 ชั่วโมงผ่านไป พระเจริญกำหนดจิตออกจากกรรมฐาน แล้วตั้งจิตกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร คือไก่21ตัวฝูงนั้น กัมมโนกัฏฐาโน กัมมจัจเจกะพุทโธ พุทธังทั่วทั้งจักรวาฟัง พุทธังทั่วทั้งจักรวาลัง ธัมมังทั่วทั้งจักรวาลัง สังฆังทั่วทั้งจักรวาลัง อโหสิกัมมัง ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ ตกเย็นมหาเทียบมาฟังข่าว เมื่อเผชิญหน้ากับสมภารเขารีบออกตัวว่าต้องขออภัยที่เมื่อเช้าผมรีบกลับไป ความจริงก็ไม่ได้มีธุระปะปังอะไร เพียงแต่ไม่อยากอยู่ดูท่านฉันยา ทำไมล่ะโยมมหา เจ้าของกุฏิถาม ผมกลัวว่าหม้อดินมันจะบินมาโดนหัวผมนะครับ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลตอบยิ้มยิ้ม ไม่แน่เหมือนกันนะ ถ้าโยมมหาไม่รีบกลับออกไปก่อน อาตมาจะต้องเป็นเช่นที่ว่า สมภารตอบยิ้มยิ้มเช่นกัน ถึงตอนนี้แล้ว ท่านยังนึกอยากจะเขวี้ยงผมด้วยหม้อดินอีกหรือเปล่าครับ คนถามตั้งใจสัพยอก เขวี้ยงก็คือขว้าง อาตมาจะทำอย่างนั้นกับผู้มีพระคุณได้อย่างไร โยมมหามีบุญคุณกับอาตมามาก ชาตินี้จะไม่ลืมบุญคุณเลย ขอให้จำเริญจำเริญนะโยม สมภารวัย30 เศษให้พรเจ้าตำรับยาเทวดา นับแต่วันที่ฉันยาเทวดาของมหาเทียบ และฉันติดต่อกันเป็นเวลา7 วัน ประกอบกับปฏิบัติกรรมฐานกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร อาการปวดท้องก็หายเป็นปลิดทิ้ง โรคกระเพาะที่เป็นอยู่แต่เดิมก็พลอยหายไปด้วย พระเจริญจึงมีสุขภาพดีขึ้นกว่าแต่ก่อน มีเรี่ยวแรง ที่จะทำงานให้กับพระศาสนามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะงานสอนกรรมฐาน โดยเฉพาะงานสอนกรรมฐานให้กับญาติโยม วันพระนี้นางโถไม่ได้มาวัดแต่ผู้เดียวเช่นเคย หากมีสตรีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันมาด้วย นางแนะนำกับพระเจริญว่า แม่เอม เพื่อนเก่าของอีฉันเจ้าค่ะ เมื่อก่อนอยู่บ้านตำบลเดียวกัน ตอนหลังเขาแต่งงานไปอยู่กับครอบครัวที่พิจิตร จากกันไป20 กว่าปีเพิ่งมาเจอกันนี่แหละ อีฉันก็เลยชวนมากราบท่าน อยากให้เขามาเรียนกรรมฐานกับท่านเจ้าค่ะ แล้วโยมอยู่พิจิตรเป็นยังไงบ้าง อุดมสมบูรณ์เหมือนเมืองสิงห์บ้านเราไหม ท่านถามนางเอม ก็ดีเจ้าค่ะ แม้อีฉันมัวเลี้ยงลูกจนไม่มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านเกิด นี่ลูกสาว2 คนก็แต่งงานแต่งการไปแล้ว เลยได้กลับมาเยี่ยมบ้าน อีฉันได้ลูกเขย2 คนแล้วเจ้าค่ะ เป็นหมอคนหนึ่ง ครูคนหนึ่ง คนเป็นแม่ยายหมาดๆพูดเหมือนจะอวด โอ้โห ดีจังเลย โยมโชคดีมากนะที่มีลูกเขยทำงานดีๆ อีกหน่อยคงรวยมหาศาล จะรวยได้ยังไงล่ะท่าน อีฉันมองไม่เห็นทางว่าจะรวยได้ นางเอมกังขา อ้าว ก็ลูกเขยเป็นหมอเป็นครูไม่ใช่หรือ เจ้าค่ะ แต่เขาไม่ได้เป็นหมอแพทย์ แล้วก็ไม่ได้เป็นครูสอนหนังสือเจ้าค่ะ งั้นเป็นอะไรล่ะ เขยคนโตเป็นหมอตอนควาย คนรองก็เป็นครูกลองยาวเจ้าค่ะ นางเอมตอบเสียงดังฟังชัด พระเจริญได้ยินแล้วอยากจะเป็นลม โยมเอมนะโยมเอม อุตส่าห์คุยว่าลูกเขยเป็นหมอกับเป็นครู แท้ที่จริงหมอตอนควายกับครูกลองยาว พุทโธพุทธังอนิจจังอนิจจา